นักข่าวก็เก่งอยู่แล้ว
วงดังไหมคะ
นะ
วงดังไหม
คาราบาวเพิ่งเลิกไปแล้วมั้ง
แต่เป็นพฤติการพฤติการเดียวกันไหมครับกับกลุ่มกับกับวงนี้ครับ
ก็ก็ ก็บอกว่าเป็นทำทำทำกันเป็นขั้นเป็นตอนมีการมีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ อย่างคุณเจ๋งที่มาพูดวันนี้ คุณเจ๋งก็วันหนึ่งก็คือคนที่ ร้องเรียน แต่สักพักเดียวก็แปลงแปลงร่างมาเป็นคนเคลียร์ แต่ผลที่สุดก็ไปแบ่งเคสกัน ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก
ท่าน ท่านท่านรู้สึกท่านกังวลอะไรไหมเพราะวันนี้คุณเจ๋งก็ออกมาประกาศแล้วว่าจะไล่ฟ้องตั้งแต่ตำรวจคนร้องเรียน รวมถึงสื่อมวลชนทั้งหมดเลย
ก็ต้องขอบคุณคุณเจ๋งที่ให้ ที่ยอมรับว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความจริง ผมว่า มันจะเป็นประโยชน์ต่อเขาหรือมันเป็นโทษผมยังไม่รู้เลย
วันนี้คุณเจ๋งก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะมีการสาบแช่งสาบานอะไรเลยนะครับ
ก็ก็เป็นเรื่องของผู้ต้องหาที่ก็ต้องพูดไปนะครับก็ให้กำลังใจคุณเจ๋งต่อสู้กันนะครับไม่เป็นไร
แต่เอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยมันยืนยันชัดเจนใช่ไหมครับว่า
ตตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน ถ้าผมผมนำเรียนหลายครั้งว่าถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่กล้าจับคุณศรีหรอก
ท่านครับวันนี้คุณเจ๋งถึงขั้นถือดอกไม้ธูปเทียนแพบอกว่าใครก็ตามที่ทำให้แบบในการทำให้เสื่อมเสียเนี่ย มีการเหมือนเหมือนลักษณะสาปแช่งอะไรเงี้ยในในใน
สาธุ ก็ก็เป็นกำลังใจให้คุณเจ๋งเจ๋งนะ
ในส่วนของคุณธนดลเมื่อวานเห็นว่ามีการเข้าพบกับท่านได้มีการให้ข้อมูลอะไรบ้างคะ
ก็ให้
เป็นประโยชน์นะคะ
ให้ให้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีการประสานงานกันแล้วเดี๋ยวน่าจะมีความคืบหน้าของคดีอื่น
เมื่อสักครู่นี้ที่สาธุนี่คือ ขอให้เป็นจริงหรือว่า ยังไงคะ <laughs> เพราะว่าถึงขั้นเขาถึงขั้นแบบถือพาน สาบานเลยอ่ะ แต่ว่าบิ๊กเต่าสาธุอ่ะ
สาธุก็เห็นใจเขาอ่ะผม ผมกลับเห็นใจ คุณตูน ผมกลับเห็นใจ บรรดาภรรยาคนทั้งหลายเนี่ยที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับ กลุ่มคนพวกนี้นะครับเพราะว่าผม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 เชื่อว่า ผมว่าเขาไม่ได้ ชั่วเป็นนิสัย แต่ ไหลเข้ามาสู่วงจรอุบาท เขาก็จะจะพานโดนไปด้วยผมสงสารผู้หญิงมากกว่า
ส่วนส่วนโครงการอื่นท่านหรืออะไรยังไงไหมฮะ
มันมันมันมีหลายเรื่องที่ทยอยเข้ามา ผมอยากให้เขาเข้ามาเร็วๆนะครับแต่เราไม่บังคับเขาว่าสะดวกเมื่อไหร่ก็เข้ามา
วงอื่นนี่วงเงินเยอะกว่านี้ไหมครับ
เยอะกว่านี้เยอะเยอะกว่านี้เยอะ
แต่ผู้ต้องหาเป็นกลุ่มเดียวกันใช่ไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละไม่ร้อยก็เกือบร้อย
ผู้ต้องหาเป็นกลุ่มเดียวกัน
กลุ่มเดียวกัน
ท่านคะกรณีที่เมื่อเมื่อเมื่อตอนเช้าอะค่ะที่ทางด้านของคุณเจ๋งเนี่ยเขาให้ให้ให้แถลงข่าวเขาพาดพิงถึงทางด้านของ นักการเมืองค่ะเราจะมีการเรียกตัวทางเขามาสอบปากคำด้วยไหมคะ
ผมผมว่าเขาก็พูดอย่างนั้นแหละการการผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วว่าผมเป็นหัวหน้าแล้วผมอยากให้จบคุณก็ไปเคลียร์ให้จบมันจะจบด้วยวิธีอะไรคุณไปเคลียร์เลยคุณจะไป ไปจ่ายเงินไปไปหอมแก้มกันในทัน ไปก็จะว่าไป ผมไม่ถามหรอกพอพอเจ้าเจ้านายพอได้ฟังว่าจบก็คือจบ นะ
ท่านครับขออนุญาตนิดนึงย้อนกลับมาวันนี้บุคคลที่จับกุมได้นะครับ
ไม่เข้าไปก็เป็นการไปให้กำลังใจเฉยๆเพราะผมมองว่าเขาเป็นคนเก่ง เขาสามารถที่ดูแลควบคุมสถานการณ์หรือ ประคองสถานการณ์หรืออะไรทุกอย่างได้ดีผมว่าคนนี้ถ้าถ้าใช้งานที่เป็นประโยชน์ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะ
เขา เขาให้ข้อมูลในการเชื่อมโยงไปยังบุคคลอื่นให้กับทางตำรวจไหม
ผมบอกว่าผมไม่คุยกับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนเก่ง เดี๋ยวประกันตัวมาแล้วเดี๋ยวผมขอคุยด้วย
แสดงว่าไม่ค้านประกันใช่ไหมคะ
ค้านหรอก สามคนก็ให้ไปแล้ว นะก็ต้องบอกว่าเขายัง เมื่อศาลยังไม่ลงโทษเขาก็คือ ยังเป็นคนบริสุทธิ์อยู่ แต่ผมผมไม่ตอนนี้ผมก็คุยเขาได้นะแต่ผมมองว่าเขาเป็นคนเก่งผมอยากคุยหลังไมค์ดีกว่า
เบื้องต้นเขาให้การปฏิเสธหรือรับหรือให้การเป็นประโยชน์ของบ้าง
ก็ก็ดูว่าเขาก็ พูดไปคำสองคำเขารู้ว่าว่าควรจะพูดอะไรแต่เราไม่ไม่คุย นะครับไม่ไม่ เราเราเจอคนเก่งเราคนไม่เก่งเราต้องต้องต้องถอยมาแล้วก็เดี๋ยวขอคุยเขานอกรอบ ผมว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรามากกว่าไม่ถาม
แต่มองว่าเขาจะ
คุยคำสองคำผมชอบคนเก่งก็ก็ก็เดี๋ยวคุย
อะไรที่ทำให้
ผมบอกว่าถ้าถ้าประกันตัวไปผมขออนุญาตไปคุยด้วยนะ
ผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ที่บอกว่าให้จบเรื่องนะคะอาจารย์ต้องเรียกมาไหมนะคะ
เดี๋ยวสอบเดี๋ยวสอบ คนที่สั่งเสิร์ฟมาก่อนเดี๋ยวให้ว่ากันนะครับ
จากจากที่ท่านเคยให้ข่าวมาว่าจะมีการเรียกสอบอย่างเช่นนายหมูเข้ามาอย่างเงี้ยท่านท่านยังจะจะเรียกมาอยู่ไหมครับ เรียกเรียกคนชื่อหมูอะฮะ
อ๋อเดี๋ยวรอบเรียกเรียกสอบหมดแล้วคุยกันหมดแล้ว
อืม
ที่ว่าคนเก่งนี่เก่ง
ด้านไหนยังไงท่าน
คือ คือคือผมว่าเขาเป็นคนที่
โทษครับ
สามารถบริหารจัดการอะไรได้ดีถ้าเขาเอาความรู้ความสามารถที่ไปใช้ในทางที่ถูก ในการตรวจสอบ หน่วยงานของรัฐที่การทุจริตต่างๆตรงนี้เอามาทำประโยชน์ได้แต่ถ้าเขาเอามาแล้วเพื่อจะไปทำเพื่อส่วนตัวเนี่ยให้มันพลิกกันว่า เก่งเอามาเป็นประโยชน์ไปตรวจสอบไอ้ข้าราชการทุจริตดีกว่า นะแล้วแล้วมันมีข้อมูลอะไรลึกๆตรงไหนอะไรก็เดี๋ยวทำต่อ
ท่านคะ
เราเรื่องเส้นสายอะไรเงี้ยของเขามีความกว้างขวาง
พี่แจ้ง
อย่าเพิ่งพูดผมไม่อยากรู้
ไม่ใช่
ยังไม่รู้เอาไป
ท่านอยากจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมไหมคะ
มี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 
ประมาณ
สักกี่คน
คนสองคน
สองคน
ตอนนี้สี่ออกสองใช่ไหมคะ
ท่านคะเห็นบอกว่านอกจาก เคสนี้ก็วงรอบที่ท่านกำลังจะทำกำลังจะมาเพิ่มเนี่ยมันมีเคสอื่นๆที่ยังสับสนว่า ยังไงหนึ่งหรือสองคะ
พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมตอนนี้เราวันนี้เราเอาเอาคนเดียวก่อน แล้วแล้วเดี๋ยวทยอยออกไป
อ๋อ เท่ากับว่า
อาจจะเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาหรือขอหมายจับ นะครับก็ก็เดี๋ยวให้ว่า
คือก่อนหน้านี้สามคนถูกไหมคะ
เรา
คุณศรีคุณเจ๋ง
วงเนี้ยวงเนี้ยเอาเฉพาะวงเนี้ยประมาณประมาณ ประมาณ
คนที่ไปจับมาวันนี้มีหน้าที่อย่างไรบ้างสำหรับกระบวนการนี้ค่ะ
อืม
เขาทำอะไร
เดี๋ยวรายละเอียดเรายังไม่อยากพูดเรายังไม่อยากพูดแต่ แต่เป็นคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถที่สามารถที่จะ ควบคุมดูแลสถานการณ์ทุกอย่างได้
วงนี้มีเท่าไหร่นะ
มันมีเออวงนี้มีประมาณเท่าไหร่ ห้า
ประมาณห้าถึงหกคน
ห้าถึงหกคน
ออกมาจับไปแล้วสี่
ประมาณออกมาจับแล้วสี่
คนที่จับได้ในวันนี้มีข้อมูลบอกว่าเป็นคนวางแผนนะครับ
เอาเป็นว่าเขาสามารถที่จะดูแลควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด
เขาใหญ่กว่าสามคนก่อนหน้านี้ไหมคะหรือว่ามีใหญ่กว่านี้
ก็เป็นคนมีความรู้ความสามารถ
มีคนที่ใหญ่กว่านี้
ไหมครับ
อืมยังไม่เห็น
ที่บอกว่าควบคุม
เดี๋ยวดูวงอื่นดีกว่าวงอื่นอาจจะมี
ที่บอกว่าที่บอกว่าควบคุมทั้งหมดนี้ควบคุมในลักษณะแบบไหน
เออจะลึกมากก็เอาทั้งนี้
วงอื่นนี่หมาย
ผมผมว่านักข่าวก็มีมีข้อมูลอยู่นะครับ
วงอื่นนี่หมายความว่าไงคะ
หมายถึงผู้เสียหายรายอื่นที่มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ
กำลังเข้ามากำลังเข้ามากำลังเข้ามาเพราะเมื่อวานคุยกันจบแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามา
มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่อะคะวงอื่นที่เรามีข้อมูล
วงอื่นก็ไม่ใจไม่ใจนะที่คุยกัน
ก็อยู่ประมาณสามล้าน
แปดสิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้อยล้าน
อ่าหน้าก็อยู่นั่นแหละ เดี๋ยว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 มีความคืบหน้าไม่กี่วันเนี้ยนะครับ
วงอื่นเป็นคณะ